อ่ะครับเรายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ จาก part ที่แล้วสาหัสสากัน ไปหวังว่าจะมีคนมาช่วยต่อ โอ้ ใครมาเดินตรงนี้วะ ตายพอดี ตัวแรกที่เราเจออะไรเป็นพิษใช่ไหม อันสองเป็นลม นี่เป็น ลาวา น่าจะเป็นมังกรเหมือนกันแหละ ใช่ไหมเพราะสองตัวที่เราเจอมาเราเป็นมังกรหมดเลยนะเพื่อน นี่ไงมาสิงโตไม่ได้เป็นมังกรเว้ย สิงโตมีปีก ตัวมีปีกเยอะเหมือนกันนะเกมเนี้ย Monster Hunter World นะครับผม มาเจ้าสิงโต
Go! Fight until the last fire inside you goes out!
เออ เอสก่อน ก็จะมีคนแจมนะครับ ไม่ต้องพ่นไฟวะ ถามจริง ถามจริง ตัวนี้พ่นไฟยาวๆนะ เฮ้ย ใครจะมาตู้นี่ต้องเตรียมฟูดิ้งเลยนะครับผม มาดิ มาดิครับติดพิษไปดิครับมาดิครับ โอ้มีตวัดหางด้วยเว้ย มาเด้ ฟันเด็กฟันเด็กฟันเด็ก อุ้ย เฮ้ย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 ท่าอะไรวะเนี่ย ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเผาโดนเผาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันมึนมันมึนอย่าเพิ่ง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  ตายเนี่ยทำไปเล่นไป เรียบร้อย เพราะว่าตัวนี้ไม่อยู่แค่มุมนี้จริงวะ สู้กับแม่งยากเนี่ย มาถึงก็โดนตะโกนใส่หน้าเลย เนี่ยท่าเนี้ยที่เราโดน เรายิงอะไรของเราวะ ชาร์จไป อย่าอย่าอย่า อย่านะครับ อย่านะครับ กินไปก่อน สวยมากเพื่อน เดี๋ยวเลยขี่มันอ่ะ ให้มันล่วงหล่นลงมา ขี่ไปชนแล้ว ปึ๊บ ช่วยโยนหิน ซ้ำ ซ้ำ ยิงช้าแล้ว ยิง มา มา พ่นไฟอีกไหมมึงอ่ะ อุ้ย กูตายไหมเนี่ย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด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  เฮ้ยยิง ชาร์จแล้วยิง อย่า อย่า มันพ่นไฟอีกแล้ว อุ้ยสวยเลยอ่ะ เนี่ยพวกเก่งๆเขายิงแฟลชกันแบบเป็นนะ นี่เราก็ยิงไป เราช่วยทำ damage จากด้านหลังนะเพื่อน ก็รู้ว่าเราอ่อนอ่ะ ยิงไปชาร์จยิงอย่างเดียว ยิงมีบางครั้งไม่เข้าเหมือนกันวะ อุ้ย เชี่ย เชี่ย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  ดูดิ มีบางดอกเหมือนกันนะไม่เข้าอ่ะ แล้วมีบางดอกที่จะตายแล้ว ผมเลือด ปั๊ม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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เรานะเกือบตายกันน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรานะเกือบตายเรานะ ไม่ใช่เขานะเรานะ มาเด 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 ไปไหนอะ อ๋อบินหนีไปแล้วอ่ะ โอ้ย ได้เวลาตามล่าครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย ไม่ตามผมอ่ะเฮ้ย ตามข้าพเจ้าทำไม ชาร์จยิง นี่ไง เฮ้ย ปืนก็น่าสนใจว่ะต้องไปฝึกเล่นหน่อยละ ปัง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  เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ โดนหางตวัดแล้วกู กินยาก่อน พ่นแล้ว ผู้หญิงไม่โดนเลยเนี่ย เฮ้ยยิงดอกละ4ดอกละ5โอ้ย ไฟมันรุนแรงไฟมันรุนแรงเหลือเกิน กินยากินยากินยา เออ โอ้ยสวย สวยเลยเพื่อน เอานักนูคนนึงหายไปแล้วอ่ะ เขาน่าจะหลุดนะ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะมันหลุดบ่อย ตอนผมอัดนี่เป็นช่วง เดือนสิงหานะปลายเดือน มันหลุดบ่อยนะเหมือนเขากำลังจะแพทใหม่กำลังจะมาไอบอลนะแต่จะลงPS4ก่อนนะครับ คอมนี่ที่หลัง คอมนี่จะลงช่วงต้นปี โหลเฮ้ย เฮ้ย เพิ่มเลือด เกือบแล้วเกือบแล้ว กูเกือบแล้ว กูเกือบแล้ว เกือบแล้วเนี่ย
Your weapon speaks of who you are.
มันใกล้ตายใช่ไหม
Make your swings count. You cannot take them back.
ใกล้ตายใช่ไหมฮะ ใกล้ตายหรือยัง โอ้ย อุ้ยชิบหายแล้วคูดิ้ง คูดิ้งหมดเวลา เพิ่ง เราขอแอบกินคูดิ้งก่อนนะ ยิงยิงไป มันใกล้ตายแล้วใช่ไหม เออ ดอกละ10ก็ยังดี หางสะบัดท่านี้จำได้เออ หางสะบัดเหรอ โอ้ยตัวสะบัดเหมือนกัน เราหางสะบัดแต่เราหน้าสะบัด โดนดอกเมื่อกี้เข้าไปหน้าสะบัด ต้องแดกยา โอ้ยอะไรเนี้ย พยายามอย่าตายพยายามอย่าตายเพื่อน เพื่อนเราทำมาดีนะ เราพยายามอย่าตายอย่าเป็นตัวถ่วง โอ้ยเอ้ย ไพ่ใหญ่เหรอ มันมีแฟลชปะวะ หนึ่งอันเว้ย กูตายเนี่ย เย็ดแค่ นี่นะครับ ผลของการที่เรา ไม่ได้อัปเดตชุดนะ จะเป็นอย่างเงี้ยละ เนี่ยผมคิดไม่ออกนะถ้าผมมาล่าคนเดียวเป็นไง ไม่รู้จะผ่านยังไง นี่เขาบอกมีคนช่วยนะไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ต้องบูต้องบู ดูดิยิงเข้าดอกกระสุนอะ ตายอีกไหมเนี่ยกู ผมเสียวตายมากเลยวะ ถอยมาก่อนแล้วกัน กินยาเมกาก่อน Mega Potion แล้วทำไมต้องมาหากูด้วยเนี่ย ไม่ต้องมาหากูด้วย ธนูยิงพวกนี้ไม่เข้าวะ เนี่ยเลย เรายิงไม่เข้าเลยนะ ยิงไม่เข้าอ่ะเพื่อน มันยิงไม่เข้า เลย ยิงไม่เข้าเลย นะ เฮ้ยไปไหนอะ เพื่อเราเอา เศษหินอะ ยิงเศษหิน ใส่หัวแม่ง เศษคิดตันเลย เราก็ทำได้แค่นี้นะครับ ทำได้แค่นี้นะ ยิงได้แค่นี้แหละ ยิงไป ได้แค่นี้จริงๆ ไม่โดนเลยเว้ย เราพยายามอย่าตายนะ โอ้โหยิงท่าธรรมดาไม่เข้าเลยวะ เฮ้ยโอ้เขามีแผน เขามีแผน เราต้องยิงท่านี้อย่างเดียวนะ งั้นยิงไม่เข้า เออทำตัวมีประโยชน์หน่อยเว้ย มันใกล้ตายแล้วล่ะ เมื่อกี้เห็นกระเพกกระเพกอะ โดนคิดตั้นใส่หัวไปที โอ้ย อย่างแจ๋ว ยิงแฟดใส่ ตกเลยนะครับ มังกรตก นี่ไง นี่ไง ติดหลับไปดิ หล่นไปดิ เอ้ย ยิงธรรมดาถ้าไม่เข้าอ่ะ ต้องอัดท่านี้นะท่าช้านะครับผม เอาเว้ย เพื่อเราโหดแล้ว เพื่อเราเกาะมาแล้ว เพราะว่ามันเกาะแล้วเรายิงแฟลชได้ปะวะ เดี๋ยวรอเพื่อนตีตกลงมาแล้วกัน นี่ไงหล่นลงมาแล้ว เข้าหัวไป น้อง15 23 16เว้ย
Spectacular! I won't soon see another hunt like that.
โอเค ตายไป2ตัว ต้องขอบคุณ2คนนี้มากเลยนะครับ มาที่มาช่วยผมในการทำ quest ครับ ไม่รู้ใครเหมือนกัน ผมส่งเอเวไปนะครับ ต่อไปอาจจะแบบ ต้องฟาร์มของนะครับ เพราะว่าเราไป quest แล้วไง เดิน quest มาเพื่อทำของนะครับใส่ งั้นไม่ไหวนะ ดูดิโดนที อาวุธกะโหลกกะลาไปเลยเรา เพื่อให้เพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ See you later โอเค เจอกันใหม่ได้ครับผม ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับผม